ทองคำทำ all time high ทุกวัน กล่าวสวัสดีทุกคนและสมาชิก uhas ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้พบกับมาตาทิพรัตน์กับรายการวางแผนเทรดทองคำค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 23 มกราคมนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยมาตาฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาตาและทีมงาน uhas ทุกท่านด้วยนะคะณตอนนี้ที่อัดรายการอยู่นะคะ เป็นเวลา 8:42 นาทีค่ะมา recap จากเมื่อวานกันสักเล็กน้อยนะคะ ราคาทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดไว้ที่ 4,960 นะคะ และจุดต่ำสุดเนี่ยค่ะ ไว้ที่ 4,772 นะคะ ระหว่างวันเนี่ยถือว่าวิ่งค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว โดยประมาณเนี่ย 188 เหรียญเลยนะคะ ถือว่าสูงมากๆทีเดียวค่ะ มาดูข่าวที่น่าสนใจของวันนี้กันค่ะ เริ่มจากข่าวในตารางก่อนเลย ในส่วนของวันศุกร์ที่ 23 มกราเนี่ย ข่าวจะมาตอน 3 ทุ่ม 45 นาทีนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ Flash Manufacturing นะคะ PMI นั่นเองค่ะ ดัชนีการคาดการณ์ล่วงหน้าของภาคการผลิตที่เผยแพร่ก่อนตัวเลข PMI ตัวจริงค่ะ จากตัวเลขคาดการณ์เนี่ยสูงกว่าครั้งก่อนเนี่ย 0.1 นะคะ ซึ่งคาดการณ์ได้ว่าเป็นผลลบต่อทองคำนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่มาคู่กันเลยก็คือ Flash Service PMI นั่นเองค่ะ ดัชนีคาดการณ์ล่วงหน้าภาคการบริการนะคะ เป็นตัวเลขที่เปิดเผยนะคะ ก่อนตัวเลขจริงนั่นเอง จากที่คาดการณ์เนี่ยสูงกว่าครั้งก่อนเนี่ย 0.4% เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลลบต่อทางทองคำเช่นเดียวกันค่ะและมาดูข่าวเกี่ยวกับทองคำของวันนี้กันค่ะ ทองคำนะคะ พุ่งจากจุดสูงสุดใหม่เหนือ 4,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ จากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเอง silver และแพลตินัมเองก็เช่นกันนะคะ ปรับขึ้นแรงเช่นกันเลย และทำสถิติสูงสุดในประวัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และหนุนหลักเนี่ยมาจาก3อย่างนี้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์นะคะ อย่างที่2เป็นในตัวของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ และอย่างที่3นั่นเองก็คือคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะคะ ทำให้โลหะเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมานะคะ และอีกหนึ่งข่าวนอกที่น่าสนใจของวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ กล่าวในที่ประชุมกับเลขาธิการนาโต้นะคะ ว่ากรอบการตกลงเนี่ยหรือกรอบข้อตกลงเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกรีนแลนด์นะคะ อาจจะทำให้สหรัฐนะคะเข้ามามีบทบาทในเกาะนี้มากขึ้นค่ะ แต่นายกรัฐมนตรีของกรีนแลนด์นะคะ กล่าวว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงนี้เลย เพราะไม่ได้อยู่ในที่ประชุมและยังไม่มีข้อมูลข้างในเนี่ยชัดเจนมากพอด้วยค่ะ ประเด็นหลักที่เกี่ยวกับเส้นแดงเรื่องเอกราชก็มีเช่นกันนะคะ เขาเนี่ยย้ำว่าเส้นแดงนะคะสำคัญเลย เพราะ2ประการนี้ค่ะ อย่างแรกคือเอกราชและอธิปไตยของกรีนแลนด์นะคะ ยังได้รับการเคารพอยู่ อย่างที่2นะคะ ไม่มีใครที่สามารถตกลงเรื่องกรีนแลนด์แทนกรีนแลนด์และเดนมาร์กได้ และภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้นะคะ สหรัฐเนี่ยพูดถึงการเข้าถึงแบบไม่จำกัดนะคะ ของกองกำลังหรือความร่วมมือทางทหารในกรีนแลนด์เพื่อเสริมความมั่นคงในอาร์กติกค่ะ 2 ฝ่ายเดนมาร์กและกรีนแลนด์เนี่ยชี้ว่าเอกราชไม่ใช่เรื่องที่ต่อรองได้นะคะ และยังไม่มีข้อตกลงจริงๆที่ทั้ง2ประเทศเนี่ยอนุมัติค่ะ และสำหรับแผนเททองวันนี้ทำยังไงกันได้บ้างนะคะ อยากให้จำตัวเลขกันแม่นๆสักนิดนึงนะตอนนี้นะคะ ราคาเปิดของวันนี้นะคะอยู่ที่ 4,947.33 นะคะ วิ่งขึ้นไปที่ 4,967 นั่นเอง มุมมองตอนนี้มาตาคิดว่าการย่อ buy ค่อนข้างที่จะได้เปรียบและ play safe กว่าค่ะ อย่างแรกเลยแนวต้านจิตวิทยานะคะมักจะอยู่ที่เลขกลมๆนะคะ ก็คือแนวต้านเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,020 นะคะ ถ้าระยะสั้นเนี่ยยืนเหนือ 4,950 ได้นะคะ แล้วไม่หลุดโครงสร้างเลยมีโอกาสทดสอบแนวด้านบนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าหากหลุด 4,950 มาเนี่ย มาตามองว่าโซน 4,880 นะคะ ถึง 4,900 นะคะ ยังน่าสนใจค่ะ แต่ถ้าหากหลุดจากโซนนี้ไปนะคะ สามารถมาเล่นตรงกรอบนี้ได้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ 4,780 ถึง 4,800 ค่ะ และนี่คือแผนเทรดทองสำหรับเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ เน้นย้ำนักลงทุนทุกท่านเลย TPSL จะต้องชัดเจนเสมอนะคะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ สามารถร่วมพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และสำหรับวันนี้มาตาทิพรัตน์ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด